ก็มาถึงหาดชะอำเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าไปบางแสนรถมันติดเนาะ ไปบางแสนรถติดก็เลย มาชะอำ ชะอำก็ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าไม่ติดนะ มาถึง เย็นๆ เกือบ6 โมงแล้ว 6 โมงแล้ว ใช้เวลา ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆว่าจอดแวะ ปั๊มน้ำมันทำอะไรด้วยเนาะ อันนี้มาแบบ เขาออกเราเข้าประมาณนี้ แถวนี้ร้านไก่ย่างร้านหมูเต็มเลย ปล่อยบักอ้วนไป ผจญภัยข้างนอกแล้ว ถึงแล้วพี่น้อง เดินทางมาถึงแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว หาดชะอำนะครับ ก็คือบางแสนที่เราไปอ่ะคนมันเยอะก็เลยเปลี่ยนแผนวันนี้มาชะอำ ไปดู คนก็ถือว่า เยอะนะแต่หาดเขากว้างใหญ่ไพศาลตรงนี้เขาแต่ก่อนไม่มีตอนนี้มีแล้วเพราะว่ากันคลื่นซัดฝั่ง แหม เล่นนะ เดี๋ยว ต้องลงใต้ถึงจะโอเคหน้าตาได้ เคยมาเขาบอกว่าเป็นคนใต้หรือเปล่า ไป อีสาน อีสานลุยใต้ อ้วนไปเล่นตรงหาดอะ ตรงนี้อะไรตรงนี้มันไม่โดนทะเลนะ ตรงนี้มันไม่ได้เล่นน้ำทะเลนะพ่อจะไปเล่นน้ำทะเลนะ ไปไหม ไม่ไป ไปไหม ไปไหม ไปลุก มาแบบไปลุย ทะเล เอาไป ถือว่าโอเค อารมณ์ประมาณแบบว่า คนเยอะนะ แต่มันหาดมันกว้างอ่ะ มันก็เลยรองรับนักท่องเที่ยวแต่ที่จอดรถก็โอเค ถ้าตอนช่วงวันน่าจะเต็มอ่ะ แต่ตอนนี้พอได้อยู่ มีบานาน่าโบ๊ท คอยบริการ บานาน่าโบ๊ท ที่แรกว่าจะเอาไมค์ลงมากลัวมันเปียกก็เลยไม่ลงเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็โอเคครับ ก็พอไปได้อะคือ ถือว่าโอเค ดีกว่าอยู่ บางแสนบ้านเราใกล้ๆใกล้อยู่แต่คนมันเยอะ ประมาณอีก50 เมตรจะถึงทะเลเงี้ย ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเมื่อวานก็เลยไม่เข้าเลย เปลี่ยนใจไม่เข้าเลย วันนี้ตัดสินใจดู GPS แล้ว ชะอำได้ แล้วก็เช็คพิกัด มาเลยตัดสินใจ สนุกกันเยอะ แบนไปไหมยังลงทะเล ไปไหม
ไปไหน
ลงทะเลไปไหม
ขุดทรายก่อนอย่ามา ทรายเรา
ใครจะไปแย่งขุดทรายทรายเยอะแยะ ไปเล่นข้าง
ขุดไปเล่นน้ำไป
ทะเลนะปะ พ่อพาไปเอาขี้หยอดอย่างงี้ปะ
ขี้หยอดไม่เอาขี้หยอด
ไม่ใช่ทรายหยอดอ่ะ ไป เดิน
เอาหอยเก็บก่อน
มันจะบาดมือ
มันหอยเราวะ รถนะไม่คือเอารถน่ะ อ้าว
รถใครก็ไม่รู้
รถของเราเว้ย โอ้โห น้ำเต็มเลย
นี่ตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้เขาเล่นตรงนั้นเราก็มาเล่นตรงนี้
ตรงนี้น้ำใหญ่ใหญ่จังจังเลย พ่อน้ำใส
น้ำทะเลสะอาดดีอยู่เนี่ย ไม่เหมือนเส้นนู้นอ่ะมีแต่ขยะ
พ่อเดินไปโอ้ น้ำเร็ว
เส้นนู้นเคยไปหาดมันมีแต่ขยะ
พ่อหนูเจอหอยนะนี่เจอหอยเอา
ไหน ไหน
หอยอะ
นั่งเลยนั่งเลย
จริงเหรอ
นั่งได้นั่งได้
จริงหอยอะ
ใช่นั่งเลย ให้ยืมหน่อย
อ้าวสนุกจังเลย เอาเก็บหอยแล้ววิว พี่ต่อซ่อน
นี่ตัวอะ อะไรไม่รู้ ลงไวมากเลย เอากางเกงมาเปลี่ยนอยู่บ่ ไปแวน มา
เอาคนลึกนะ โอ้โห
มาจับมือ
เอาลึกไม่เป็นไร
ไม่นี่มันไม่ลึกไม่ลึกนิดเดียวมาไปไหม
โอ้ยไม่ต้องจับ
ไปนะ
โอ้ย
มานะ เดี๋ยวไม่กล้า
ไม่ต้องไปแล้วจ้ะ
ฮะ
ไปหอยแล้ว
น้ำกำลังขึ้นครับ ตอนเย็น มันก็ดีอยู่
เป็นน้ำลูกกระบอก
เอางั้นมานั่งเล่นตรงนี้ก็ได้
โอ้โหน้ำเร็ว
ฮะ
น้ำมวยกัด
โอ้ยไม่เอาแล้วมาเนาะ
ฮะ
ยางมา
ผมยางลงมาแหละ
มาเล่นน้ำเนาะ
มาช่วยแล้ว
เดือน น้องว่าน้ำมันเค็มไหม
มันว่าน้ำมันหวานเหรอ
มาด้วย กูอยากกลับมา อยู่ที่นี่ ทำอะไร
ว่า
ฮะ
มาดูนี่
อะไร หอยน้อยเก็บหอยใส่ไว้ เอาเก็บหอยใส่ไว้โอเคไหม
เอาละ ไปแล้ว ว่า เอามาขุดทรายด้วยกันมา ขุดทรายด้วยกัน ขุดละกองนี่ขุดละกองขึ้น นั่งขุดละกองขึ้นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวหนูสร้างน้ำมันขึ้นมาให้ได้
ฮะ
สร้างน้ำให้ขึ้นมาได้
น้ำอะไร
อ่ะตรงนี้ไง ให้น้ำขึ้นมาให้ได้ เอามานี่ชึบ อ่ะชึบ ขุดค่อย ขุดให้ได้ สวย
โอ้ย ตีทำไมล่ะมันโดนหัว
แม่จะคุยดู
อย่ามาทำใส่แม่นะเดี๋ยวกระเป๋าเปียก
พ่อดูนี่ ดูพลังเก็บหอย ชึบ เก็บความเก็บ